สวัสดีค่ะวันนี้ก็ได้ออกมาสวนเนาะค่ะ นี่น้ำแห้งเบิดแล้วนะคะนี่ พริกเฮากะ กำลังสิติดหน่วยเนาะ ทางนี้ปลูกสองแถวนะคะนี่ <laughs> ทางนี้ปลูกจากแถว สี่ ไปทางนู้น ก็สิได้เป็นหน่วยแล้วนะคะแต่ว่าน้ำแห้งเบิดแล้วอยู่ในห้วย มีไหมต้นอยู่นี่ นี่กำลังดก มาซับหญ้านะคะมื้อนี้ ดกอยู่เด้อค่ะนี่ ก็สิเมื่อกินข้าวแล้วล่ะ น้ำแห้ง สิเอาน้ำใส่มาหด ถ้าฝนบ่มานี่ก็โอ้ตาย มักอูบก็ยังอยู่นะคะนี่อันนี้มันมันโดนน้ำ ค่ะถ้าฝนตกมาอีกก็ได้กินอีก เครือแถวนู้นก็ยังบ่ทันได้ตายเดี๋ยวพาลงไปเบิ่งน้ำในห้วยกันเนาะ เมื่อนั้นอัน ตัดเครือ ตัวนี้ตายไหม ตายแล้ว อันนี้ก็ตายแล้ว จะปลูกใหม่ ปลูกใหม่อีกก็ได้นะคะ ใช่ได้ไหม น้อยๆ เอาไปแกง มันแดดมันตายแดด ถ้าฝนมานี่มันก็ติดคือเก่านะคะนี่ แต่หมอกลือ ลือซ่อลือใส่อย่างไว้แหละ ตรงนี้มันเป็นน้ำมันยังซื่นอยู่ เพื่อมันยังมาตายถ้าฝนตกมามันก็ออกมาอีก เหลืออีกหน่วยหนึ่งอยู่นี่นะคะแม่นี่ ค่ะเดี๋ยวลงไปเบิ่งน้ำในห้วย มันแห้งขอดเลยอะ มันก็เลยบ่มีน้ำที่สูบ มันจะได้ออกมา น้ำแห้งปีนี้แห้งแห้ง แรงแห้ง สูบได้ทีละถังสองถังไงมันก็หมด ฮะนะ เหลือวางน้อยๆนะคะ แห้งแรง สู้เทือสู้ปี อันนี้สิเป็นลูกปลาช่อนหรือเปล่ายุบยิบยุบยิบยุบยิบอยู่ในน้ำนะ ลูกป่าบ่ มันรอฝน ถ้าฝนมาอีกสี่หามือนี่ก็คือสิรอดตายอยู่หรอก ถ้าฝนมามานี่ก็โอ้ยไปลูกไปกลับบ้าน ไป นอคากับกำลังสิออก ซับหญ้าถ่า เครือหมักแปบนี่ก็บ่ได้หดน้ำให้มันเลยนะ ยังซูมอยู่ มักฮุงเฮา นู่นน่ะแท้สิได้เอากลับบ้าน มักฮุง มะเขือ ว่าสิเอานออ้อยเมื่อแกงแล้วก็เลยสิบ่ได้เอาดอก ได้มา อุบนอนมักพริกก็บ่ได้เก็บอีก ดอกเก๊กฮวยก็บ่ได้เก็บแม่เอ้ย บ่ได้หดน้ำอีกพร้อมอ่ะ นี่มังหงเฮา ใบมันร่วงไปแล้ว บ่ได้เอามือซะเนาะ เหลืองมื้ออื่นยังสิเอามื้ออื่นยังสิได้มาอีก พริกเหี่ยวเบิดแล้วไหม โอ้แดดร้อน นกคากำลังออกนอนนะแม่ ค่ะ อย่างนี้แหละถ้าตกแรงอีหยังมันก็ตายพอดีได้ได้กินถ้าฝนมาเนี่ยก็เออ ได้กินอยู่ดอก ออกมาก็ซ้ำนี่แหละตอนบ่ายก็เฮ็ดเวียกบ่ได้มันร้อน การที่มักพริกเฮา มาซาบหญ้าออกเขียว น้ำเบิดแล้วแม่น้ำแห้งเบิดแล้วบ่มีน้ำสูบ ใส่ ค่ะเดี๋ยวสิพากันเมื่อบ้าน ฮ้อน ดูปลาอ้อย อันนี้สิเป็นอ้อยดำ ไปกลับบ้านกัน มันแรง <laughs> ดูความแห้งแล้ง เลี้ยวขึ้นภูเขาเนี่ย ยามแล้งกับยามฝนมันสิต่างกันนะคะแม่ เห็นหญ้าอันนี้เราบ่ได้ พอได้กินอยู่มักพริกกะโอ้ยเสียดาย คันฝนมาไว้นี่ค่ะอยู่ได้เดือนสี่ เดือนสี่เดือนห้าเดือนหกโอ้ยเดี๋ยวฝนก็มา อดเอาถ้ามาบัดนี้มันก็สิบ่แรงตายดอกเนาะเพราะมันสิเดือนห้าเดือนสี่แล้วเขาเดือนห้า เดือนหกเดือนเจ็ด เดือนเจ็ดนี่ก็พฤษภามิถุนาได้ดำนา ค่ะ เดี๋ยวก็ได้ทำงานไปเรื่อยๆดำนากรีดยางเบ้าเบิ่งเอาปลูกมัน คือชีรวยนี่แม่เอ้ย แรง ยามแรงก็เป็นแบบนี้แหละแต่ก็ บ่ถึงขั้นกับตายแต่ว่าถ้าอยู่แถว โคราชนี่เนาะคือสิตายแล้วเพราะพวกพริกพวกหยังเฮา โอ้เขาวางท่อเห็นหยังแล้วนี่ ปุ๊ เขาสิปลูกหยัง ค่ะ ไปกลับบ้านกัน ขึ้นรถเร็ว อาบิ๊กมา ค่ะคลิป ได้หมักสุกส่งหน่วยต้นไหนเนาะอันนี้ เอาเมื่อหนึ่งกิน คืออยากอยู่ได้บ่มีเวลากิน เมื่อกะอันนั้นอันนี้เนี่ยกับอิ่มและเขาก็ได้ ค่ะ คลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ